มิ้วกี้ไปรยาย้อนเล่าตอนคบผู้ชายสายฝอฝ่ายชายมาพ้อมีปัญหาเรื่องเงิน ลองใจโอนให้หลายแสน สุดท้ายโป๊ะจบความสัมพันธ์จริงที่ผ่านมาเหมือนเป็นแค่ละคร ยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง มิ้วกี้ไปรยาล่าสุด มานั่งพูดคุยเรื่องความรักของเจ้าตัวในรายการ หอมปากหอมคอ อี พี ศูนย์จุดห้า ของดีเจต้นหอมศกุนตลา มิ้วกี้ไปรยาเปิดเผยว่าสาเหตุที่เลือกคบสายฝอไม่ได้เป็นเพราะตนมั่น แต่คิดว่าอาจจะไม่ใช่ไทยที่ผู้ชายไทยชอบ คิดว่าดูแรงเกินไปอีกทั้งที่มิ้วกี้ชอบสายฝอ เพราะเป็นคนตรงไปตรงมามีอะไรก็บอกกันตรงๆไม่ใช่เก็บไว้เป็นมารยาทแล้วไปโป๊ะแตกตอนหลัง เมื่อถูกถามว่าเคยเจอฝรั่งหลอกไหม มิ้วกี้ไปรยาพูดขึ้นมาทันทีว่า feel แบบปลิงอย่างนี้เหรอ ก่อนจะขอเล่าคร่าวๆว่าตนเคยไปเจอปลิงที่เป็นสายฝอคนหนึ่ง ตอนแรกเขาดูน่ารักดีแต่ตอนหลังๆ รู้สึกปัญหาสังคมเยอะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกเอ๊ะ คือตอนฝ่ายชายย้ายบ้านมีการใช้เงินเยอะมาก มาบอกกับมิ้วกี้ว่าเครียดมากเลยช่วงนี้ เพราะมีปัญหาทางด้านการเงินและธุรกิจ มิ้วกี้เกิดอยากลองใจขึ้นมาจึงโอนเงินไปให้หลักแสนบาท ซึ่งมิ้วกี้บอกเองว่าฝ่ายชายไม่ได้หลอกตนมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ก็ได้ แต่อยากลองใจดูหน่อยว่าเงินก้อนนี้จะใช่แบบที่ตนคิดหรือเปล่า ถ้าใช่จะได้เสียแค่ตรงนี้แล้วจบ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเขาอาจจะเดือดร้อนจริงๆเป็นการช่วยเหลือเขาไป สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเงินก้อนนี้พิสูจน์คน โดยฝ่ายชายก็เข้ามาพูดประมาณว่า ทำไมถึงโอนเงินมาให้ เขาไม่ได้ต้องการแบบนี้ ซึ่งในความเป็นจริงถ้าไม่อยากได้ก็แค่โอนกลับมาเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้ แต่กลับไม่โอนและไม่มีการพูดถึงเรื่องเงินอีกเลย ทำให้มิ้วกี้รู้สึกว่าเรื่องที่ผ่านมา ที่เขาดูแล take care ดีๆมันเหมือนละคร